เยอะมาก่ะเยอะมากๆเลยไม่เพื broken, like ่องเลยจ้ะยังไงก็ขึ้นแลยจ้าวิ่งฮรับคาร์ปวันนั้นฮาร์ปไปไหนเมื่อวานน้าก็อนชั่วโมงขึ้นจ้ะเราจะหอดอ่าพเลยจ้ะชั่วโมงขึ้นก็หอดาาเลยจ้ะอากาศเตี้ยงเรื่องเลเครื่องใหญ่จ้ะ สตร์ก็จะทำเต็มเต็มเครื่องเลยจ้ะเต็มเครื่องเลยเครื่องบินน้อยนะคเนาะตอนไปบินไปแฟนก็น่าจะแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องยู่หันเสได้เปลี่ยนเครื่องย้ายน่าจะเต็มเครื่องเต็มเครื่องบินเลยจ้ะคนเยอะมากตื่นเต้นขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือน เรากำลังจะขึ้นรถ I getting train? train first thought to the just Go Okay we were plane? We've a A missed ไปก h ุงปารีสแล้วนะไฟก่อนคจะขึ้นรถ

ขึ้นรถไฟไปที่เกตนะคะโอ้โหเวเร็วสตร็วมากะเร็วมากรถรถไฟสำหรับเอ่อขึ้นไปเพื่อจะไปที่ next stop terminal E

Help. Gail help. Gail help, yeah. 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 Okay, so. Okay, so. Okay, Okay, so. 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 Okay, ดีค่ะตอนนี้คือมาถึงปารีสแล้วนะคะ,ะถึงตั้งแต่บ่ายโมงใช้เวลาบิน1ชั่วโมงครึ่งค่ะมาถึงปารีสแล้วตอนนี้ก็นั่งรอเครื่องที่จะต่อเครื่องไปกรุงเทพนะคะแอร์พอตสุวรรณภูมิค่ะณตอนนี้เนาะก็สชั่วโมงค่ะแต่ก็กลัวจะผ่านเอกสารกลัวจะผ่านอะไรมาอีกตรวจอีกนะคะตรวจอีกตรวจเข้มงวดมาก แล้วก็ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าไอ้ครึ่งชั่วโมงเกือบ40นาทีค่ะผ่านตรวจอีกนะคะตรวจอีกอเดี๋ยวเป๋วจะรวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารจะทําคลิปวีดีโอเอาพูดให้มันชัดๆแล้วก็ยอ่อๆไปเกี่ยวกับเอกสารที่อตอนเช็คอินเขาใช้อะไรแล้วก็เอ,เอพอมาถึง เช็คอินใช้อะไรมั่งเอกสารอะไรมั่งแล้วก็ะสะดวกสบายทํายังไงมั่งอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเาจะถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะตอนนี้ก็คือนั่งรอเครื่องกันค่ะตอนตอนบินจากแมนเชสเตอร์มาอ่าพาีสนะคะ,ะคนแน่นมากที่นั่งเต็มหมดเลยค่ะเต็มหมดเลยที่นั่งยากเลยคนกำลังแบบว่าเฮอเพราะว่าอ่าอังกฤษ หลายประเทศก็ปลดล็อกแล้วสามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายเป็นแค่มีไปฉีดวัคซีนเนาะแต่บ้านเรายัางยังยากอยู่ยังยุ่งยากอยู่ก็กเจอๆกันไปอะไร <c oughs> เข้าเมืองตาลิวต้องอยู่ตาตามโอเคค่ะเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยนะคะพอใหญ่ไปเข้าห้องน,าน้ามีแต่แปวนั่งอยู่นี่ก็เลยไม่มีเสียงแทรกซ้อน <c oughs> เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยค่ะ ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะประมาณนี้หนึงอ่ามาแล้วเหรอเฮียรัง Bonjour <laughs> everyone in the that room down the corner is talkingBonjourBonjour มาด uh ้วยเราอยู uh, ่ใ uh, น ChalsteckChalsteckChalsteckIt's uh, you want a talent tip Uh, KLM Amsterdam, you don't have to go through another security check. Charles de Gaulle, you got to go through another security check. Not a they problem. No, no, it's the it's way. the terminals, Because the um, terminals is okay. Not right. a problem. Right. You update again, yeah, we have again, are Yeah, I've got my mask on. Mm -hmm. Give me a mask. Don't know where it is. Okay. Bye. we're Dylan? Still, still in. Charles Little. ขึ้นเครื่องที่พาเลแล้วค่ะไปถึงเมืองไทยก็สิ่โมงเช้าค่ะ all the boxes a r shut mm hmm. yeah uh, don't like the people that sit next to us. c t h show them ่ได้โบนัสค่ะไม่มีคนนั่งใกล้จะได้นอนสบายสบาย Someone, someone thinks that's a double bed, don't you? Yeah, <laughs> double bed for me. คนงานเนี่ยนะคะ Soldier. อือจน u ึงแม่ส้มและพ่อด้วยอืออ่ะหน้ากากนะคะหน้ากากเดี๋ยวไปกันไปดีกว่านคืออ่าแป๊ใส่ของที่เราซื้อเนาะไอ้ที่ไอ้ที่เป็นแบบผ้า แล้วทีนี้อ่ะทาง uh, สายการบิน,นบอกว่าให้เปลี่ยนใช้ใส่อันนี้แทนไม่รู้ว่าเป็นอะไร And in four hours we've got to get a new one <c oughs> And then in another four hours we've got to get a new one เด <c> ี <oughs> ๋ยวมารีวิวว่าอาหารจะน่ากินไหมรีวิว food ในเที่ยวบิน Because we're here for 11 and a half hours It's going to be a good 11 and a half hours We love it where we land Hieu ค่ะ Hieu See you when sh she see you I don't even know what time it is. So. Mm. What uh time after? See you at dinner, lunch, There's supper, <laughs> <laughs> Yeah, <Okay, ha. Food. laughs> <laughs> What would you like for? Dinner. dinner. We have chicken with polenta or pasta with vegetables? Chicken, yeah. chicken. chicken. or pasta? Chicken. chicken, please. Yeah, Chicken, chicken, please. chicken also? Chicken. Chicken. see. And what would you like to drink? Uh, red wine, please. Red wine? Yes, please. And for yourself? Vodka, please. And what? chào lòng hẹn gặp lại. Chào và hẹn gặp lại. Thank you. Mm. It's a big bowl. <laughs> well, would you like a glass of champagne, uh, Yes, please. Yes, Anton, you Yes, please. Champagne, Well, <laughs> <laughs>

Thank you. Right Thank you. Cheers, my I'm going to make you just with the lady being you got to put your head the camera. <laughs> <laughs> Cheers.

The cheese is available, but I can't remember that one. <laughs> hey, I'm not loại da. still got That. that.

ทานเสร็จแล้วก็คงจะมียานอนหลับด้วยขนาดแท้ดังเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์คงแบบหลับยาวเลยประเด็นเอาลองเลือกเท่าไรเสร็จนอนประมาณ excuse me eleven hours ten minutes our flight plan the answer is there t h e r s our flight plan i can show you where our flight plan goes a e w e s i t on the plane ทานอาหารเสร็ ja, nou lach, voel een jou. We love Frans, ik Frans. Oké, gaaf. Frans, je zou zo jezelf. Nee, Frans. de airlines aan het weer